สวัสดีค่ะ แม่ดอลล่าไปต่างจังหวัด ห้า วันนะคะ กลับมาถึงที่พักเห็นสภาพต้นไม้ตัวเองแล้ว ปวดใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำไม ถุงเงินถุงทอง สามกระถางนี้เป็นอย่างนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สภาพแบบ ป่วยมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ป่วยจริงๆค่ะ คงได้น้ำเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆที่ทำงานนี่คงไม่ว่าง มาให้น้ำเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วทีนี้ด้วยความที่ปลูกลงเข่ง พอไม่ได้น้ำเต็มที่เนี่ย เขาก็เลย ใบเหลืองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใบเหลืองค่ะ เนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ในสภาพนี้เลยค่ะ โอ้ เนี่ย บอนกระดาษด่างขาว ก็อยู่ในสภาพนี้นี่ค่ะ <laughs> วิธีการรดน้ำโดย โดยการใช้สายยางฉีดนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะ <coughs> ดินบริเวณรอบโคนต้นเนี่ย ก็จะกระชอกออกหมดนะคะ เผยเห็นรากเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ ไม่ ไม่ โอเคนะคะ คือ การรดน้ำเนี่ยควรรดบริเวณขอบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบๆเขาถ้าใช้สายยางนะคะ ไม่ให้ดินบริเวณโคนต้นเนี่ยเขากระชอกออก เพราะว่านี่ค่ะตาหน่อของเขาเนี่ยกำลังโตนะคะ ถ้าดินกระชอกออกอย่างนี้แล้ว เราไม่โกยดินกลับมา คลุมโคนต้นเขาใหม่เนี่ย พวกนี้ก็จะ เหี่ยวนะคะ เป็นสีน้ำตาลไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้ไขของแม่ดอลล่าก็คือ ต้องตัดนะคะ ต้องตัดใบ ที่เหลืองนี้ออกให้หมดค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ แล้วก็ เร่งให้น้ำเช้าเย็น เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงฤดูหนาว แล้วก็ปน ฤดูที่อบอ้าวเข้ามาด้วยนะคะ ไม่หนาวแบบหนาวจัดนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย สามกระถางนี้โคม่ามากเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โคม่ามาก ส่วนกระถางนี้พอไหวนะคะ กระถางที่เป็นหน่อแยกในหนึ่ง ในหนึ่งกระถางนะคะ พอไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาตัดแต่ง ใบ ที่เหลืองออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อย เอ่อดูแลถุงเงินถุงทองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ <coughs> นี่แหละค่ะ การที่อยู่กับไม้ใบพวกนี้แล้ว เอ่อเปลี่ยนคนดูแลเนี่ยก็จะเจอสภาพอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไรแก้ไขได้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ทำงานด้วยที่อุตส่าห์มารดน้ำให้บ้างนะคะ นี่ค่ะ แม่ดอลล่าจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดกิ่งออก เอ่อ ตัดก้านของเขาออกก่อนนะคะ เป็นเบื้องต้น เสร็จแล้ว เอ่อ ค่อยๆลอกกาบเขาออกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ดูว่าถ้าตัดก้านของเขาออกแล้ว เอ่อ ถ้าลอกกาบแล้วจะเหลือแต่เง่านี้แม่ดอลล่าก็จะไม่ลอกกาบนะคะ ให้เหลือกาบใบของเขาไว้ก่อน เนี่ย อย่างนี้ตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดเลยเห็นสภาพอย่างนี้นะคะ เนี่ยใบนี้เหลืองมากนะคะ ทั้งที่โคนต้นของเขาก็ยัง ยังเขียวอยู่นะคะเพื่อน ตัดค่ะ เนี่ยใบนี้ก็เหลืองหักห้อย <laughs> กลับมาแล้วจ้า ต้นไม้ <laughs> ขออภัย ขออภัยมากๆนี่ค่ะ ตัดออกงี้ค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยให้ก้านของเขา เอ่อ ค่อยๆเน่าไปนะคะ เพราะว่าถ้าลอกกาบแล้วจะ เอ่อ จะเห็นโคนของเขาอย่างนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ โคนอย่างนี้เลย ถ้าแบบโคนเขาอ่อนๆเดี๋ยวจะเน่าไปอีกนะคะ ก็กาบเขาไว้ก่อนค่ะ อย่างนี้ก็ตัดเลยค่ะ สายโหดอยู่แล้วแม่ดอลล่าเนี่ย เนี่ยค่ะ ตัดเลยนะคะ โกรนเป็นโกรนนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ตัดทิ้งเลยจ้า เนี่ยค่ะ เข่งนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ ให้หลอดใบใหม่นี่แทงออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆ ตัวไหนที่เขียว เอ้ย ที่เหลืองจัดๆ ใบไหนที่เหลืองจัดๆก็ตัดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ แม่ดอลล่าจะต้องแยกพริกนี่ออกไปปลูกแล้วค่ะ เพราะว่าเขารากเดินดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ตัดเลย จากใบเขียวๆสวยๆก่อนกลับบ้านนะคะ อ่า กลับบ้านที่บ้านนอกนะคะ ตอนนี้คือต้นไม้ป่วยมาก โอเค ได้แล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองตัวผู้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะลอกกาบใบนี้ก่อนนะคะ ใบอื่นก็คงจะตัดนะคะ เนี่ยเหลืองแบบนี้ก็ตัดเลยค่ะ ห้อย <coughs> ห้อยแบบนี้ก็ตัดเลย เนี่ยเหลืองแบบนี้เอาออกเลยค่ะ หวังว่าเขาคงฟื้นคืนชีพนะคะเพื่อนๆลองดูค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้ ส่วนกระถางนี้นะคะ ที่เป็นหน่อชีสหกหน่อ เนี่ย ตายเลยค่ะหน่อ หน่อที่หกเนี่ย ใบนี้เหลืองเลยนะคะ ก็จะเหลือใบนี้ไว้อยู่ ตัดเลยจ้า นี่ลอกได้ไหม โอ้โอ้โอ้ นี่ลอกได้ไหม ชาดำ ไม่รดน้ำต้นไม้ให้แม่เลยเหรอ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาออกอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยใบแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ก็จะเหลือแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ใบไหม้นะคะ เนี่ยค่ะ นอกจากขาดน้ำแล้วน่าจะมี อ่า โรคนะคะ โรคเชื้อราหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่เคยเจอเลยค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย ครั้งนี้แหละ ต้นไม้ป่วยสุดเลยค่ะ นะคะ ส่วนบอนกระดาษเนี่ย ใบเผือกนี่ช้ำแล้วนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ต้องหาดิน หาดินนี้มากลบโคนต้นอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ไม่สวย ตัดเลยค่ะ ส่วนใบนี้เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ จะตัดรอยช้ำออก นี่ ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ ต่อไปก็เป็นการ อ่า บอนกระดาษด่านขาวเนี่ยจะ จะต้องหาดินมากลบโคนต้นนะคะ ส่วน ถุงเงินถุงทองตัวผู้ตัวเมียบริเวณนี้ก็ จะให้น้ำเช้าเย็นนะคะ ให้เขาฟื้นตัวก่อนแล้วค่อย บำรุง โดยการใส่ปุ๋ยคอก ลงไปนะคะ พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปมาดูกันว่า เขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หรือไม่ หรือว่าจะยุบตัวไปเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนมุมอื่นๆถุงเงินถุงทอง ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดู มุมนี้เป็นถุงเงินถุงทองหน้าห้องพักแม่ดอลล่านะคะ ยังสภาพ ดีนะคะ ยังโตได้ดี แล้วก็ไม่มีเรื่องใบเหลืองนะคะเพื่อนๆใบเหลือง เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีแนวกำแพงบังแสงเขา ช่วง เช้าจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็จะทำให้การขาดน้ำของเขาเนี่ยไม่มีผลมากเท่าไหร่ เพราะว่าความชื้นเนี่ย ระเหยออกน้อยกว่าตัวที่ ได้รับแสงแดดร้อยแล้วขาดน้ำนะคะเพื่อนๆ ทำให้เขาแบบ ใบเหลืองไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็กำลัง ต้นแม่นี่ก็ยังโตได้อีก <laughs> ได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนลูกนี่ก็ต้น ต้นสูงน่าจะ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนได้แล้วนะคะ ฟุตสองฟุตแล้วนะคะ กำลังงามเลยค่ะ เนี่ยความชื้น บริเวณกระถางเนี่ยยังมีนะคะ ส่วนความชื้นบริเวณเข่งแถวนั้นเนี่ย ไม่มีค่ะ <laughs> เพื่อนค่ะ ทำให้เขา เอ่อเกิดอาการ ใบเหลืองอย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้แม่ลาล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจัดการสวนนะคะ ต้นไหนไม่สวยต้นไหนที่โคม่าก็ต้องรีบให้น้ำนะคะ ให้น้ำเขาก่อนให้เขาฟื้นขึ้นมาแล้วค่อย ใส่ปุ๋ยนะคะ